หากคุณเกิดราศีสิงห์หยุดเลื่อนวิดีโอนี้นะครับ เพราะวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไป ห้า เดือนนะครับ เป็นช่วงที่ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้ามาสู่ภพที่ สิบเอ็ด นะฮะ เป็นเรือนลาภะลาภผลความสำเร็จเครือข่ายผู้สนับสนุนโชคลาภ ฉะนั้น keyword นะฮะในช่วงนี้นับจากนี้ไป ห้า เดือนไปถึง สามสิบ พฤษภาคมปี หกเก้า ความสำเร็จที่ไม่ได้มาจากการลุยเดี่ยว แต่มาจากคนและจังหวะฟ้า ดาวพฤหัสบดีดาวแห่งการขยายโอกาสบุญวาสนา นะฮะชาวราศีสิงห์นะฮะดาวพฤหัสเนี่ยเป็นเรือนที่ห้าของคุณนั่นคือความสามารถเฉพาะตัว ความคิดสร้างสรรค์โชคการลงทุนและความภูมิใจ และเป็นดาวเจ้าเรือนที่แปดคือเงินก้อนการเปลี่ยนชีวิต วิกฤตที่กลายเป็นโอกาสมรดกหนี้สินทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ เมื่อพฤหัสย้ายเข้าภพที่สิบเอ็ดเรือนลาภผลความสำเร็จเพื่อนเครือข่ายผู้สนับสนุนใหญ่ แปลตรงๆเลยมันจะขยายสิ่งที่ผมแปลไปเมื่อสักครู่นี้หากความหมายบวกวิกฤตในอดีตจะถูกแปลงเป็นผลลัพธ์จริง ผ่านคนผ่านทีมผ่านโอกาสที่มองไม่เห็นมาก่อน ชาวราศีสิงห์หลายคนที่ผ่านมาเหนื่อยกับคำว่าทำไมเราต้องเก่งอยู่คนเดียวทำไมเราต้องเป็นเสาหลักตลอด คุณเป็นคนมีไฟมีความสามารถแต่ลึกๆคุณรู้ดีว่าความสำเร็จที่แท้จริงมันไม่ควรโดดเดี่ยวขนาดนี้ และนี่คือเหตุผลที่ปีนี้พฤหัสเดินเข้ามาเพื่อสอนคุณว่า ผู้นำที่แท้จริงไม่ได้ยืนสูงที่สุด แต่คือคนที่ ยืนข้างๆคุณมากที่สุด คือ ในเรื่องของการงาน คือในช่วงนี้เนี่ยมันจะได้โอกาสจาก คนรู้จักเก่า เพื่อนเก่า ลูกค้าเก่า คนที่เคยร่วมงานแต่ห่างหายกลับมาหยิบยื่นโอกาสแบบไม่คาดฝัน หรือไม่คาดคิด สองงานที่ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเริ่มเด่น งานสอนงานครีเอทีฟงานพูดนำเสนอบริหารงานที่ต้อง คุณเนี่ยต้องออกหน้าเนี่ยนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีเป็นเจ้าเรือนที่ห้าทำงานเต็มที่ ฉะนั้นนะครับใครที่มีบุตรหลานบริวารจะได้ลาภจากเขาได้ผลประโยชน์จากเขาใครที่มีลูกน้องให้เครดิตลูกน้องให้มากเขาจะนำผลประโยชน์นำโอกาสนำชื่อเสียงมาให้นะงานที่เคยติดขัดจะกลับเดินได้เพราะทีมไม่ใช่เพราะคุณเก่งขึ้น แต่เพราะคุณไม่แบกทุกอย่างคนเดียวแล้ว สิงห์จำนวนมากจะพูดประโยคนี้ในปีนี้ ว่า ถ้ารู้ว่ามีคนช่วยขนาดนี้ฉันไม่น่าฝืนมานานขนาดนั้น ในช่วงที่ดาวพฤหัสเจ้าเรือนที่แปดและเข้าเรือนที่สิบเอ็ดเนี่ยคือเงินจากจุดเปลี่ยน คือมันจะมีลักษณะที่ว่าเหตุการณ์ที่พบได้บ่อยเนี่ยห้าเดือนเนี่ย จะได้เงินก้อนจากการปิดดีลการเคลียร์หนี้การขายทรัพย์สินหรือการลงทุนที่เคยติดขัด รายได้จากการร่วมทุนหุ้นส่วนกลุ่ม community นะฮะและแพลตฟอร์มออนไลน์ แต่มีข้อเตือนจริงคือเงินมาเป็นรอบไม่สม่ำเสมอ ถ้าหลงใช้ตามอารมณ์เงินจะหายเร็ว นี่คือบทเรียนของดาวพฤหัสเจ้าเรือนที่แปดนะเงินก้อนจะมาเพื่อเปลี่ยนชีวิตไม่ใช่เพื่อหล่อเลี้ยงอัตตา ในช่วงเวลานี้นะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนที่ห้านะฮะส่งผลกระทบตรงกับหัวใจคุณด้วยเพราะพฤหัสคือความรักเป็นเจ้าเรือนปุตตะ หรือคนที่คุณเอาใจไปผูกพัน ใครที่มีบุตรหลานบริวารมีข่าวดีจากเขาได้ลาภจากเขานะเหตุการณ์ใครที่เป็นคนโสดเจอคนผ่านเพื่อน เจอคนจากวงสังคมเดียวกันความสัมพันธ์เริ่มจากคุยถูกคอมากกว่าหวือหวาคนมีคู่ความรักดีขึ้นเมื่อมีเป้าหมายร่วมทำงานร่วมวางแผนอนาคตร่วมจุดที่ต้องระวังอย่าใช้อำนาจหรือบทบาทผู้นำกดอีกฝ่ายปีนี้ความรักต้องเท่าเทียม ในช่วงนี้นะครับนี่เป็นปีที่ราศีสิงห์จะเข้าใจคำว่าการยอมรับความช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าอ่อนแอนักจิตวิทยาระดับโลกอย่างคานจุงกล่าวว่าสิ่งที่คุณปฏิเสธในตัวเองจะกลับมาควบคุมชีวิตคุณจากเงามืดปีนี้เงามืดของราศีสิงห์คือความกลัวการพึ่งพาคนอื่นความกลัวเสียภาพผู้นำเมื่อคุณยอมรับจุดนี้พฤหัสจะเปิดเครือข่ายวาสนาให้คุณทันทีสรุปคือว่าดาวพฤหัสอยู่จุดนี้ผู้ใหญ่หนุนนะฮะ ในช่วงเวลานี้นะครับ คือมันอยู่ที่ ดวงด้วยว่าพื้นดวงดาวเป็นแบบไหนคือตอนนี้ดาวราหูเนี่ยเป็นเกษตรเล็งดวงชะตาไปจนถึงปลายปีหกเก้าอยู่ มันก็จะเป็นช่วงที่บางคนโสดพบรักบางคนมีคู่อาจจะเกิดมือที่สามนะบางคนมีชาวต่างชาติต่างภาษาเข้ามาบางคนเกิดคู่กรณีคู่ความถูกโกงถูกหักหลังได้บ้างอันนี้ต้องระวังอยู่เพราะมีอิทธิพลดาวมันไม่ได้มีดวงเดียว ฉะนั้นนะครับเหตุการณ์สำคัญสำหรับของราศีสิงห์ในช่วงเอาเฉพาะพฤหัสก่อนนะจะได้โอกาสจากคนจะได้เงินจากจุดเปลี่ยนจะได้ความสำเร็จจากการไม่ลุยเดี่ยวและได้เรียนรู้ว่าผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ไม่ต้องการใครแต่คือคนที่ทำให้คนอื่นอยากเดินไปด้วยฉะนั้นนะครับชาวราศีสิงห์คุณ confirm พลังงานใต้วิดีโอนี้ฉันยืนในพลังของผู้นำฉันเปิดรับผู้สนับสนุนที่เหมาะสมและฉันยอมให้ความสำเร็จเกิดขึ้นโดยไม่ต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวนี่คือคำพูดอันทรงพลังเพื่อเชื่อมพลังดาวพฤหัสที่อยู่ในจุดที่สิบเอ็ด ชาวราศีสิงห์เนี่ยผมจะบอกคุณอย่างนี้ว่า ก่อนจะจบคลิปนี้อยากพูดตรงๆเลยว่าในแบบที่คนอื่นไม่ค่อยกล้าพูดกับคุณคุณเป็นคนเก่งเป็นผู้นำเป็นคน ที่คนรอบข้างพึ่งพา และคุณไม่ชอบให้ใครเห็นว่าคุณอ่อนแอแต่เรื่องเงินของราศีสิงห์มันมีบาดแผลบางอย่างที่คุณเก็บไว้เงียบๆมานานมากฉะนั้นแผลที่หนึ่งคือคุณใช้เงินเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและภาพลักษณ์มากเกินไปไม่ใช่เพราะฟุ่มเฟือยแต่เพราะคุณไม่อยากให้ใครดูถูกไม่อยากให้ใครเห็นว่าคุณลำบากแผลที่สองคุณเป็นเสาหลักให้ทุกคนแต่ไม่มีใครเป็นเสาหลักให้คุณคุณช่วยคนอื่นได้เสมอแต่พอถึงเวลาที่คุณต้องการความช่วยเหลือคุณกลับไม่กล้าขอแผลที่สามคุณทำงานเกินค่าตัวคุณเก่งกว่าที่คุณเรียกราคาแต่คุณไม่กล้าพูดเรื่องเงินเพราะกลัวเสียภาพลักษณ์กลัวดูไม่สง่างามและแผลที่ลึกที่สุดคุณรู้ว่าคุณควรจะประสบความสำเร็จมากกว่านี้แต่เหมือนชีวิตยังไม่ยอมให้คุณขึ้นเวทีใหญ่จริงๆสักทีถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้แล้วเงียบไปแต่เพราะมันคือความจริงในใจคุณนั่น ผมเสนอทางแก้ให้กับคุณชาวราศีสิงห์ด้วยคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งของราศีสิงห์นะราศีสิงห์เนี่ยไม่ใช่ราศีที่รวยยาก คุณแค่ต้องมีกฎที่ทำให้ศักดิ์ศรีของคุณกลายเป็นความมั่งคั่งไม่ใช่ภาระกฎที่จะสอนให้คุณตั้งราคาตัวเองให้สมกับคุณค่าเลิกจ่ายเพื่อภาพลักษณ์ที่ไม่สร้างรายได้เปลี่ยนบทบาทจากผู้นำที่แบกทุกคนเป็นผู้นำที่บริหารชีวิตตัวเองเป็นกล้ารับโอกาสใหญ่โดยไม่กลัวการเริ่มต้นเริ่มใหม่ นะแล้วก็ใช้เสน่ห์และพลังของสิงห์ดึงเงินเข้ามาอย่างสง่างามเอาง่ายๆคอร์สเนี่ยใช้รหัส ของราศีสิงห์นะปลุกพลังเงินในตัวคุณปลุกความมั่งคั่งในตัวคุณนะเป็นคอร์สที่ไม่ใช่แค่คอร์สเร่งรวยธรรมดาแต่เป็นคอร์สที่ทำให้คุณยืนในจุดสูงของชีวิตอย่างที่คุณควรจะอยู่จริงๆอย่างมีนักเรียนผมคนหนึ่งนะฮะเธออายุสามสิบห้าปีเธอตกงานไม่มีเงินรู้สึกว่าชีวิตตัวเองดับแสงเธอบอกว่าหนูรู้ว่าหนูเก่งแต่หนูไม่รู้จะพาตัวเองกลับขึ้น เวทีชีวิตยังไงนะเขาเริ่มจากกฎไม่กี่ข้อที่ออกแบบให้เข้ากับนิสัยและพลังงานของตัวเองไม่ฝืนไม่เร่งแต่ทำจริงทุกวันเพียงในเวลาเพียงสามสิบห้าวันเนี่ยเงินก้อนแรกสองล้านบาทเข้ามาในชีวิตเธอแบบที่เธอไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้เธอบอกว่าหนูเพิ่งเข้าใจว่าหนูพอให้คุณค่าตัวเองถูกชีวิตมันก็ให้ค่าหนูกลับจริงๆกฎพลังงานในคอร์สหนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งไม่ใช่คอร์สงมงายเป็นคอร์สที่กลั่นจากปรัชญาโหราศาสตร์การเงินปรัชญาความมั่งคั่งปรัชญาโบราณต่างๆล้อมรวมอยู่ในคอร์สนี้คอร์สเดียวนะและผมได้ดูดวงมหาเศรษฐีจำนวนมาก ผมได้เห็นรหัสเงินที่เกิดเป็นวัฏจักรซ้ำๆนะครับที่จะพาชาวราศีสิงห์ นะมั่งคั่งขึ้นฉะนั้นราศีสิงห์คอร์สนี้คือเครื่องมือและเป็นของขวัญให้กับคุณในปีหกเก้านะถ้าคุณไม่เคยมอบของขวัญ ใดๆให้ตัวเองเลยลองมอบคอร์สนี้หนึ่งร้อยกฎแห่งความมั่งคั่งให้กับตัวเองราศีสิงห์คุณเกิดมาเพื่อยืนในที่สูงไม่ใช่เพื่อแบกทุกอย่างเงียบๆอยู่ข้างหลังในปีหกเก้าขอให้คุณให้ของขวัญกับตัวเองอีกสักครั้งของขวัญที่ชื่อว่าความมั่งคั่งความสง่างามและชีวิตที่สมศักดิ์ศรีถ้าคุณพร้อมรักษาบาดแผลเรื่องเงินและพร้อมกลับขึ้นเวทีชีวิตอีกครั้งพิมพ์คำว่าสิงห์มั่งคั่งแล้วทักไปหาแอดมินแล้วเขาจะส่งรายละเอียดคอร์สให้ทันทีเรียนส่วนตัวไม่มีใครกวนใจเป็นวิดีโอลับในช่อง YouTube ที่ผมสร้างรหัสไว้ให้แล้วหนึ่งร้อยรหัสเฉพาะราศีสิงห์นะที่จะพาคุณไปสู่ความมั่งคั่งนะครับผมเนี่ยศึกษาโหราศาสตร์มาตั้งแต่อายุสิบสองหลายแขนงนะผมได้ดูดวงมหาเศรษฐีจำนวนมากเอาดวงมหาเศรษฐีจำนวนมากมาศึกษาสร้างชีวิตตัวเองจากติดลบจนมีทรัพย์สินหลายล้านมีหลากหลายธุรกิจนะสร้างอสังหาริมทรัพย์ออนไลน์ต่างๆมากมายนะมีรายได้เจ็ดหลักนะฮะฉะนั้นทักเข้าไปหาแอดมินเลย นะแล้วมาเปลี่ยนแปลงชีวิตไปด้วยกัน